คุณคิตตี้คะ รอฉันสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ แต่ว่าคุณคิตตี้หักเงินเดือนฉันเลยนะคะ มาค่ะคุณป้า เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะหนู
นี่ค่ะ คุณป้าค่อยๆอ้าปากนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวของผู้จัดการคิตตี้ที่สั่งกลับบ้านได้แล้วนะครับ คุณครับก๋วยเตี๋ยวได้นานแล้วนะครับ
จ้าพี่ คุณป้าคะ เดี๋ยวหนูต้องรีบไปทำงานแล้วอะค่ะ คุณป้าค่อยๆทานนะคะ หนูไปก่อนนะคะ
พนักงานที่บริษัทเรานี่ มีน้ำใจแบบเนี้ยต้องให้รางวัลซะหน่อยละ
ที่เธอไปไหนมาเนี่ยฉันสั่งให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะไม่ใช่ให้ไปเดินเล่น แล้วดูสิเนี่ยเส้นมันอืดหมดละใครจะไปกินได้ เธอนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
คุณคิตตี้ครับ ท่านประธานคนใหม่ฝากข้าวมาให้ครับ
อุ้ยอาหารที่ท่านประธานซื้อให้คุณคิตตี้น่ากินมากเลยนะคะ
นั่นนะสิ ดูแล้วเนี่ยน่าจะแพงน่าดูเลยนะคะ
ใช่ค่ะท่านประธานให้ข้าวกล่องหรูๆแบบเนี้ย ท่านประธานต้องพอใจในผลงานของผู้จัดการแน่นอนเลยค่ะแบบนี้น่าจะมีข่าวดีได้เลื่อนขั้นนะคะผู้จัดการ
โอ้ยผู้จัดการนี่เก่งสุดๆเลยนะคะเนี่ย
พวกเธอก็ชมฉันเวอร์เกินไปไม่ขนาดนั้นหรอก เออนี่ อยากลองชิมของฉันไหม ส่วนเธออะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อมาให้ฉันเลยไป
ไม่ได้ไก่กระหอมเลยนะคะเนี่ย
รูปแบบด้วยกันนะคะทุกคนก็ดูนะคะตอนนี้ค่ะจะเริ่ม ว่าแต่ละรูปแบบมันก็จะมีนางแบบที่แตกต่างกันแต่ทรงผมอันนี้เราต้องไปประชุมกันใหม่ว่าจะทำยังไงนะคะ
โอ้โห เป็นคนดีมีน้ำใจยังไม่พอ ยังมีความสามารถรอบด้านขนาดนี้ พนักงานคนนี้ไม่ธรรมดาจริง คุณเฟิร์สครับ ผมตัดสินใจได้แล้วนะครับ ว่าผมจะให้ใครเป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์เสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของผม
ใครเหรอครับท่านประธาน
ก็ผู้จัดการคิตตี้คนที่กำลัง present งานอยู่นี่ไงครับ คุณช่วยไปจัดการส่งโปรเจกต์นี้ไปให้เขารับผิดชอบทีนะครับ ผมชักอยากเห็นผลงานฝีมือของเขาแล้วล่ะ
ผู้จัดการคิตตี้เหรอ ตอนนี้มันไอ้นี่ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธาน ไปไม่รอ
โห คุณคิตตี้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ทั้งสวยแล้วก็ยังเก่งอีกด้วย
ถึงว่าล่ะคะ มีความสามารถขนาดเนี้ยท่านประธานถึงได้ไว้ใจให้ทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญแบบนี้ค่ะ
ไอ้ เธอช่วยวิเคราะห์เสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่แทนฉันทีสิ พอดีว่าเย็นนี้ฉันไม่ว่างอ่ะ ฉันมีนัดไปปาร์ตี้กับเพื่อน
แต่ผู้จัดการคะงานนี้
นี่เธอจะปฏิเสธคำสั่งของฉันเหรอ ก็เอาสิ ถ้าเธอไม่ทำ ฉันจะหักเงินเดือนเธอ
ทำค่ะทำก็ได้ค่ะ
ก็ดี งั้นทำให้เสร็จภายในวันนี้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปเสนอท่านประธาน
ภายในวันนี้เหรอคะ
ก็ใช่นะสิ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
ไหน ลองวิเคราะห์เสื้อผ้าคอลเลคชันใหม่ให้ฉันฟังหน่อยสิ
ค่ะ สูทคอลเลกชันเนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างเรียบหรูดูแพงค่ะ การปักเย็บเนี่ยก็ละเอียดมากเลยนะคะ แถมยังใช้เนื้อผ้าที่คงทนแล้วก็ยับยาก ฉันว่าน่าจะเหมาะกับผู้หญิงวัยทำงานที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ เพราะว่าสูทคอลเลกชันเนี่ยจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้พวกเขามีความมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ
เก่งมากเลยครับ เยี่ยมเลย
ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
คุณเฟิร์ส คุณช่วยจัดการเพิ่มเงินเดือนให้กับคุณคิตตี้หน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาสาย พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ
งั้นเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อพันนารายณ์นะคะ หรือว่าจะเรียกฉันว่าคิตตี้ก็ได้ เป็นผู้จัดการแผนกดีไซเนอร์และการออกแบบเสื้อผ้าค่ะ วันนี้ฉันจะมานำเสนอคอลเลกชันเสื้อผ้ารุ่นใหม่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นโปรเจกต์ของ JPC นะคะ ที่เราได้คิดค้นการออกแบบขึ้นมา แล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่ออกแบบขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นชุดสีตรีมสีชมพูนะคะ ซึ่งมันจะเป็น
ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ชื่อคิตตี้อะ แล้วเธอเป็นใคร
น่าจะเหมาะกับผู้หญิงวัยทำงานที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ เพราะว่าสูทคอลเลกชันเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เขามีบุคลิกภาพที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ
นี่ฉันเข้าใจผิดมาตลอดเลยเนี่ย
ไอซ์เอาขยะไปทิ้งให้ฉันหน่อยสิ
ผู้จัดการคะวันนี้ฉันงานล้นมือเลยอะค่ะ ผู้จัดการเอาขยะไปทิ้งเองก่อนได้ไหมคะ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งของฉันอย่างนั้นเหรอ ได้
นี่ผู้จัดการทำอะไรอะคะ
นี่แกไม่รู้จริงๆหรือว่าแกโง่กันแน่เนี่ย แกเอาเรื่องที่ทำโปรเจกต์ไปฟ้องท่านประธานใช่ไหมล่ะ
ฉันเปล่านะคะผู้จัดการ
ยังจะมาตีหน้าซื่ออีกอย่างนั้นเหรอ อย่านึกนะว่าฉันไม่รู้ ว่าแกเนี่ยอยากจะมาแทนที่ฉันใช่ไหมล่ะ หัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้างนะ ว่าแกมันก็เป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอกนั่นแหละ อย่าสะเอะมาเทียบกับคนอย่างฉัน
โอ้โห เป็นผู้จัดการแผนกที่ทำตัวเก่งจริงเลยนะ คิตตี้ ผมไล่คุณออก
อะไรนะคะ เมื่อกี้ท่านประธานว่ายังไงนะ จะไล่ฉันออกอย่างนั้นเหรอคะ
คุณฟังไม่ผิดหรอกคิตตี้
เป็นไปไม่ได้อะ ท่านประธานจะไล่ฉันออกเรื่องอะไรคะ ที่ผ่านมาท่านประธานก็เอ็นดูฉันมาตลอดนี่
ใช่ ผมเอ็นดูและประทับใจมากๆแต่คนที่ผมชอบวิธีการทำงานของเขา ก็คือคุณไอซ์ ไม่ใช่คุณ และผลงานที่คุณนำไปเสนอผมที่ห้องประชุมเนี่ย ก็คือผลงานของคุณไอซ์ไม่ใช่ผลงานของคุณ แล้วทำไมคุณถึงเข้าไปเสนอผมที่ห้องได้
คือ
ตอบผมมาสิ ว่าทำไมถึงเป็นคุณที่เข้าไปเสนอผลงานชิ้นนั้น อ๋อ ก็เพราะว่าคุณหลอกใช้คุณไอซ์ให้ทำงานให้ แล้วก็เอาผลงานมาเป็นของตัวเองแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเค ผมอาจจะเข้าใจผิดว่าคุณไอซ์คือคุณ แต่คุณก็ไม่ควรเอาผลงานของคนอื่นเนี่ยมาเป็นของตัวเองแบบนี้ คุณคิดว่าผมโง่มากเหรอคิตตี้
ท่านประธานคะฟังฉันก่อนนะคะ
จะให้ผมฟังข้อแก้ตัวอะไรของคุณอีก แค่ผมเห็นพฤติกรรมของคุณเนี่ย ผมก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง แล้วเมื่อกี้คุณทำอะไรไอ้ขยะพวกนี้หมายถึงอะไร แบบเนี้ย จะให้ผมทำยังไงกับคุณดี ผมจะไม่ยอมให้บริษัทของผมมีพนักงานนิสัยแย่ๆแบบนี้อีก
ท่านประธานคะฉันขอโทษนะคะต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
มันสายไปแล้ว คุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการแผนกอีกต่อไป ผมไล่คุณออก ออกไป คุณนายครับ จากนี้ไป ผมจะให้คุณขึ้นมาเป็นผู้จัดการแทนคิตตี้ และโปรเจกต์นี้ ผมจะยกเครดิตให้กับคุณ และผลงานนี้ถ้าคุณทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้องานออกแบบคอลเลคชันใหม่ได้ ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้คุณเป็น2 เท่า แล้วมาเป็นที่ปรึกษาของผมนะครับ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน ว่าแต่ ทำไมท่านประธานถึงให้โอกาสฉันเหรอคะ
ผมชอบความดี ชอบความมีน้ำใจของคุณนะคุณไอซ์ สิ่งดีๆที่คุณได้ทำเนี่ยผมประทับใจมาก บริษัทของผม ต้องการพนักงานแบบคุณ
แล้วท่านประธานรู้ได้ไงคะว่าฉัน
ตั้งใจทำความดีและพัฒนาฝีมือการทำงานของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะ
หนูไปก่อนนะคะ